เย็ดแม่
ตัว คนนี้เป็นไรไอ้เจฟ
เป็นเฮียก็ไม่ต้องเสือกได้ไหมบางทีอะฮะ
โอ้ขอโทษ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 
อ๋อโอเคเป็น
โอเค
เอ็งเฟยไง
กับ
รอยัล
โนวาเกปเปอร์โอเคมาเริ่มเลยดีกว่า
เริ่มเลยเริ่มแบบ
เริ่มยังไง ไอ้เชี่ยนี่มึงเป็นคุยไอ้เชี่ยแม่งเด็กกูแตกสลายเลยเจฟ
มันแตกตัวไง
แตกตัวแม่งไง
มันต้องตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงไหน
มา
ตรงไหน
อันเดียว
โอ้โอ้โอ้ โอ้ แตกตัวไง
เปลี่ยนสี่เอ้ยเปลี่ยนหนึ่งเปลี่ยนหนึ่งเปลี่ยนไปเดียวเปลี่ยนไปเดียว
โอเคก็ถ้าเอาราเคิลเล่นกากไงก็บอกมาหน่อยไม่รู้วิธีเล่น
เด็กใคร
เด็กพี่พรีจ็อบ
เด็กพี่จ๊อบเหรอ
เด็กพรีจ็อบ ถ้าจับถ้าหาว่าลิดกากไงก็ไปด่าพี่จ๊อบโอเคปะ
โอเค มา
แบบใส่ตัวเริ่มเนี้ยไม่ใส่เกรด2เกรด1ไม่รู้อ่ะพี่จ๊อบ
กูไม่รู้เหมือนกันมาเริ่มเลยวะเอาเป่ายิงฉุบแล้ว
อ้าวเฮียใครอ่ะ
เป่ายังวะ
ยัง
ยังมา อ่ะเริ่มก่อนตัว
ให้พี่เดียขนกากเริ่มก่อนบ้าง
เอ้ยจุดเธอดี เย้ เราจะโกงเพราะเราจะเอา G โซนมาใส่ไร้สาวกูสไตล์ใส่หน้าเลยหยอกหยอก
ไอ้เชี่ย
ไม่เราจะ G โซนมาวัดกล้องเราว่ากล้องเราสุดตรงไหนโอเคตรงนี้
เปิดใบบนเนาะ ตี
เข้ามาดิเข้ามาดิ
Battle Sister โคโคอา โอ้ยถูก
ถูกเหรอ ช่วยกล้องดูหนึ่งเต็ปหยอกนั่งโชว์หรอกโง่เป็นควายกล้องไอ้โฟกัสโง่
จัว
เฮ้ยทำไมรู้วะ
ว่าเมื่อลงดูท็อปไป
เย็ดเค
<laughs> โอเคไว้สุดก็
แม่งโคตรเจ๋ง
จัว2โอเคแล้วก็ได้
ได้เลยได้เลย
ขิ
โอ้ย อยู่พลังแวนแล้วน้องชาย
เฮ้ยแม่งเกินไปอ่ะโอ้โห
เธอจั่วนะ โอ้โห
โคตรโหดอะพี่
ไม่ไอ้ที่นี่
โหดจัด
เปิด5พี่แม่งโคตรโหดแล้วน้องชาย
โหดเหี้ยกากกระจอกเหมือนหมา
สกิลเปิด 5เอาเกต3โอ้ยขอโทษ
นึกว่าหมาไอ้เหี้ย
ขอโทษ ตี11
เก่งมากมั้งตี11อ่ะเก่งมากมั้งเก่งมากมั้ง
ขอตัว แวน
แผนที่อะมิด ขีพลัง
15จบเทิร์น
แข็งแรงไหม
แข็งแรงหนันเชียว
ตีแตงโม
เข้ามาดีเข้ามาดี เทิร์น เธอจั่วเพราะเห็นไปบนแล้วโง่ควาย สกิลเปิด5เอาลง2ใบ บวก 4,000 ได้จั่วใบหนึ่ง ที่เหลือซับ แวนไปเลย16
โอ้ชี้ยเพอร์เฟกต์
เฮ้ยเกินไปว่ะ ขี้16 7 8 9 20 20อันนี้ พลังคิ16 6 6 4 20 20 22คิ ก็แค่ปล่อยแวนทีเดียวก็จบแล้วไม่ใช่เหรอ อ่อนแอตกเทิร์น
งงไหม
งง
งงชี้อะไรเจ็ดแม่
โทษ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 ขอโทษโทษโทษ เท่าไหร่วะ
11 11
เข้ามาดิดอพลังจัว
12
ตายตาย ผ่านไหม ผ่านแบบไหน ผ่านแบบ
ผ่านแบบ
มันชื่ออะไรนะ Triangle Megas
ผ่านแบบ
ยังไงยังไง เท่ชะมัด ตาพิไลนะน้องจี ซิกเม
ซิกเหรอ ใจเย็นได้เหรอเกียร์สองไหมบางที
เอ้าเกียร์2อยู่มึงเกียร์3ไอ้สัตว์อยู่นี่เปะ
อ๋อ ลองผลเมียลองหายตัวไม่ได้
ค่อยซิกเมดด้วยหรือว่าซิกเมดเลยวะซิกเมดซิกเมด
สคอยซิกเมทช่วยอะไรสัตว์เยอะมาก
แต่ว่าคีย์เดียวนะ2-2คีย์เดียว
โอ้ โอ้
ไอสัตว์เทคแอคไอเฮียตีตอนไหนก็ได้ไอสัตว์ไม่ใช่เทคเมื่อเจียไอเปรตเลย สารยำ
เฮ้ย
เฮ้ยเกินไป
เกิดกะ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 
เข้าโซบวก 4,000 เป็น26
เป็น128
เก่งไหม
กะ
ขอโทษ
แล้วก็หมาตีไอ้เหี้ย
จริงวะ
เออ
26แวน
ขี้เดียว
คิดเดียว
โอ้กระจอกเป็นหมาเข้า
ดอเอาข้างเอ้ยพาแวนจัว รออีกเช็คหนึ่งโนทิ มือไว้
5 ใบ6ใบ 6 ใบ
ตีนี้ดีวะ ฟาร์มหรือตีดีวะมือกี่ใบนั้น
เฮ้ย 6 ใบ
กี่ใบ11ขอ 5,000
เฮ้ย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 
เฮ้ยเกินไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ่อนให้เหรออ่อนให้เหรออ่อนให้อ่อนจริงก็ไม่รู้
อ๋อ เดี๋ยวแม่งพีจีครั้งที่2กูไอ้เหี้ย17 19เฮ้ย
โอ้โหโอ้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 ยโอ้ยโอ้ย
เทคตัวนี้มันเป็น limit break หรือมันเป็นเบรกอะไรวะ
Limit Break
7K DTD คืออะไรวะ
ไม่เสือก
ควยกูไม่รู้ไอ้เหี้ย
DTD คือนั้นหรือเปล่าเด็กทดลองหรือเปล่า
ใช่เหรอ
มั้ง
ไม่รู้ดิมันน่าจะเก่ามากนะช่างมันเถอะมาดิ เท่าไหร่ครับเจ็ด
เทท่าเบกัส
เฮ้ยถูกปะ
ถูก
เชื่อมเก่งจังวะเด็ก
บวก5,000บวกขี้
เย้
16,000
16บวกคิ16
สองขี้
2คิพิกาดเนาะ เชียพีจี
12
คิดเดียว
ตีนี่
ใช้เกินไป
ตี
ผ่านนะ
ตีผ่านจั่ว
เกินไปน้องชาย
เกินไป
เกินไปเกินไป
ไม่เกินไปเกินไป
เกินไป
เกิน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 อะไร
เกินไป
เกินไป
มือไป
เสือก
อ้าวขอโทษขอโทษโทษ
หกใบ
หกใบ
ไม่อร่อย
2 2มึงพีจีอีกแล้วเหรอเออมือมึงได้พีจีมาไปปะ
เนี่ยแค่เนี้ย
อุ้ยโซชาร์จเนี่ยเดี๋ยว11 15แวนขอ5,000แปะแปะ16แวนขอ5,000เอ้ยขอหมื่นมันเยอะเลยไอ้เหี้ยขอ5,000เฉยขอหมื่นจบเทิร์น
11
เฮ้ยมือละ2ใบเดียวเออ
ใช่ เชี่ยไม่รู้ว่าใบบน เทคทำนายการ์ดด้านบนมือเอ้ยไว้นี่ ทำนายการ์ดด้านบนกอง ทายถูกได้ ไงแดม
โลเซนเมกัส
บัตเตอร์โจ๊กเกอร์
แม่มึงไอ้เหี้ย ผิดไอ้สัส เชี่ยแม่ง
ดิเบกเพสลีย์เมกัส ถูก
เชี่ยถูกถ้าถูกนี่ทำอะไรได้อะ
บวก5,000บวกขี้
เย็ดเค
เอ้ย กูความแม่งเลย เนี่ย2บวก 5,000
ไอ้เหี้ยมันได้ขี้ไอ้สัตว์จะปล่อยแล้วกู
พีจี ขี้พลัง12
แวน
แวน
อันนี้เท่าไหร่นะ
12ข้าง
อ๋อสองข้าง
12แวน
อันนี้เท่าไหร่
อันนี้ 10อันนี้12 12บวก6 18 18 18 23
23
23 23
สองขี้แวน
2ขี้แวน
พาแวน พาแวนรอ ผ่านไหม
ผ่าน
พร้อมเตาตายอย่างนี้จริง
ไม่ตาย
เทิร์น
ไม่ตาย
ไม่ตายนะ
ไม่ตายนะไม่นะ ไม่หนอ
มาพูดอีก5,000
ทำได้หรอ ทำได้หรอ
ทำได้ครั้ง
ได้หรอ
เนี่ยพาถึงแล้วไปเลย24 29 3 2ขี้เตะกาด ได้เฮ้ย หนึ่งได้หนึ่งเตะหรือไม่ก็หนึ่งเตะหนึ่งได้
หนึ่งเตะ หนึ่งเตะ
แม่มึงอะเตะใบนี้ดิ
อันนี้หนึ่งเตะ อันนี้คืออันนี้ก็หนึ่งได้อยู่ดีใช่
ใช่หนึ่งเตะหรือไม่ก็หนึ่งได้อันนั้นก็หนึ่งเตะ29 26หนึ่งเตะอยู่ดี
ก็หนึ่งเตะ แต่เมื่อกี้แต่ว่ามันไม่หนึ่งได้แล้วไง
ใช่ ได้ละ
เออก็มึงเตะไม่ได้ไอ้โง่
มันไม่หนึ่งได้แล้วใช่ไหม
มันสองได้
อ๋อนี่เดี๋ยวนะ7 45 16อันนี้ฮิวหนึ่ง ไม่เตะ
โอ้
ขี้หมาว่ะ
จอกชิบหาย
15แวนขอ5,000ตายวะน่ะเอาตาย เพื่อ อุ๊ย แต่ฟอยสวยจริง
สวยแค่ไหนเชียว
สวยแบบ อยากให้มันทำแบบอย่างเงี้ย
แบบ ไฟอย่างงี้ ไฟแบบนี้ ไฟแบบไฟปลอมกูนะ
ไฟฟอร์มไอ้สัสสวย
ไฟแค่ไฟปลอมกูเลย
เป็นไงบ้าง
ด่ามาทีดิอยากโดนด่าคนดูอะด่ามาหน่อย
โอ้โห ไม่ของไม่ขึ้นของขึ้นกูตายแล้วไม่
ใช่ใช่จริงจริงจริงของขึ้นทีเดียวตาย
จริงไหมจริง เฮ้ย
อ่อนให้อ่ะตอนนี้จริง
อ่อนให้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 ไปแล้วบ๊ายบาย
ไป